คำอธิษฐาน ปิดทองลูกนิมิต สำหรับงานมหากุศล ผูกพัทธสีมาอุโบสถ ขอเดชะบุญทานการกุศล ปิดนิมิต อุโบสถ ทศพล เริ่มลูกต้นกลางโบสถ์โชตรการ ปิดนิมิต ลูกเอก เสกประสาท งามโอภาส มาศเฉลิม เสริมสันฐาน เป็นนิมิต เตือนตา สาธุการ ท่ามกลางงาน บุญพิธี ผูกสีมา เกิดชาติหน้า อย่ารู้เข็น ได้เป็นใหญ่ รูปวิไล เป็นเสน่ห์ ดังเลขา ปิดนิมิต ลูกทิศ บูรพา ให้ก้าวหน้า เกียรติยศ ปรากฏไกล ปิดนิมิต ลูกทิศ อาคเนย์ ขอให้เทวาประสิทธิ์ พิสมัย ปิดนิมิต ทิศทักษิณศักดิชัย ให้สมใจสมบัติ วัฒนา ปิดนิมิต ลูกทิศ หรดี ขอให้ชีวิตมั่น ชันสา ปิดนิมิต ทิศประจิม อิ่มอุรา ปรารถนาใดได้สมใจปอง ปิดนิมิต ทิศพายัพ ดับทุกโศก นิราชโรค นิราชภัย ร้ายทั้งผอง ปิดนิมิต ทิศอุดร กรประคอง ได้เงินทอง สมหมาย ทุกรายการ ปิดนิมิต ทิศอีสานประการท้าย ให้สมหมายได้สุข ทุกสถาน รวมเก้าลูก สุขใส ใจเบิกบาน กว่าจะถึงซึ่งนิพพานเมื่อนั้นเทอญ